สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แฟรี่ซิสต้า สถานีหัวใจ วันนี้เราก็มา Channel หัวใจของเขากันอีกนะคะว่าใครคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของคุณเนี่ย ตอนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ และไปดูกันว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรออกมา ระหว่างคุณกับเขาสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมานะคะ มันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็ดูว่าในต้นคลิปเนี่ยพลังงานของไพ่เป็นยังไง ใช่ของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็อย่าไปเค้นให้มันตรงกับเรื่องราวของเรานะคะ ก็ฟังเอาสนุกสนาน แล้วก็ปล่อยผ่านไปก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ โอเค ไปลุยกันว่าคลิปนี้นะ ขอพลังงานที่ออกมาจะสื่อสารกับเพื่อนกลุ่มไหน กับเพื่อนที่มีพลังงานแบบไหนในเวลานี้นะคะ กับเรื่องราวของหัวใจ ที่มันขยี้หัวใจของเรามานานเหลือเกิน <laughs> ดราม่าหน้ากล้องนะคะวันนี้นะ ไม่ได้ดราม่าหลังกล้องโอ้ย ไปรักใครเขามา แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันเจ็บแป๊บแป๊บในหัวใจนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่มันดูแบบ มีอุปสรรคหรือมันไม่โฟลว์มันไม่ง่ายอย่างใจเรานะคะ ตอนนี้ซิสมีความรู้สึกว่าพลังงานของเพื่อนที่มาดูไพ่วันนี้คลิปนี้ที่ตรงกับคุณนะคะ คุณอยู่โหมดของคน กำลังอยู่กับตัวเองอะเหมือนกำลัง คิดกำลังดามหัวใจตัวเองกำลังพยายามที่จะไม่ให้ตัวเองเสียใจมากเกินไปกับเรื่องราวตรงนี้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันดูเหมือนกับอะไรอะไรมันไม่เป็นไปอย่างใจนะคะซิสเห็นประมาณนั้นนะคลิปนี้สำหรับเพื่อนประมาณพลังงานแบบนี้ ไปแอบแอบเจ็บแอบน้อยใจแอบเสียใจใครเข้ามานะคะแล้วก็ไม่บอกไม่กล่าวไม่เล่าให้ใครฟังอยู่กับตัวเองหรืออาจจะแอบบอกเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยแต่คนที่เป็นโปรเจกต์ของคุณเนี่ยไม่รู้หรอกว่าคุณเสียใจหรือคุณเจ็บเรื่องอะไรมานะคะ เขาคิดถึงคุณไหม ซิสมีความรู้สึกว่า เขาเกรงอกเกรงใจอะไรคุณบางอย่างนะคะ เหมือนแบบมีเรื่องที่แบบคับอยู่ในอกคับอยู่ในใจแต่ไม่กล้าเสนอเอ้ยไม่กล้าเสนอ <laughs> ไม่กล้าเสนอหน้ามาบอกไม่กล้าพูดกับคุณไม่กล้าที่จะบอกอะไรคุณนะเหมือนเขาเองไม่มั่นใจว่าสถานการณ์นี้จะไปยังไงต่อไปเหมือนเขาเองก็แบบปวดหัวปวดหัวอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหม เหมือนเขาไม่พอใจในสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะ เขาคิดถึงคุณไหม มีความหวั่นไหวนะคะ The Sun ออกมาคู่กับ The Moon ตรงกลางเนี่ยเป็นสิบเหรียญกลับหัวนะ ซิสมีความรู้สึกว่า ถ้าถามว่าคิดถึงไหม มีทั้งความรู้สึกที่ว่าคิดถึงคุณแล้ว มันชื่นมื่นในหัวใจอ่ะ คุณเป็นเหมือนพลังดีๆ เหมือนคุณเป็นเหมือนความสว่างไสว เหมือนถ้าคุณเป็นเพื่อน คุณก็เป็นเพื่อนที่นำเสียงเฮฮามาให้กับเขานะคะ เขาก็รู้สึกเหมือนกับอบอุ่นหัวใจที่มีคุณอยู่ในวงล้อมอยู่ในชีวิตของเขา อยู่ในแวดวงของคนรู้จักหรือเพื่อนที่เขามีนะคะ เขาเองก็รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณไม่เคยบอกรักเขาหรือเขาไม่เคยรู้ว่าคุณรักเขา เขาก็ตังหงิวตังหงิวแล้วนะ ตังหงิวตังหงิวแปลว่า <laughs> ตังหงิดตังหงิด <laughs> ว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย มันมี something wrong แน่ๆเลย เขาเซนส์ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเคยทำอะไรไปที่มันดูเหมือนกับการพิเศษ ให้ความสัมพันธ์ที่พิเศษให้ ให้ความรู้สึกที่พิเศษ เขาก็รับรู้ได้นะ แต่เขายังรู้สึกว่าอาจจะแค่เพื่อนเท่านั้นมั้ง อาจจะเป็นอะไรที่แบบคุณก็ทำอย่างนี้ให้กับทุกๆคน ไม่ได้แบบทำให้เขาคนเดียวนะคะ ซิสเห็นแบบนั้นนะ ก็เลยไม่ได้ชัวร์ไม่ได้มั่นใจนักว่ารักครั้งนี้เนี่ย เธอ เธอชอบฉันเข้ามาเต็มเต็มเปาหรือเปล่านะ เขาเองอะรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานดีๆในชีวิตของเขานะคะ แต่ว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันดูเหมือนยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ เขาเองก็ยังงงๆอยู่กับเรื่องราวตรงนี้หรือความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เขาคิดถึงคุณไหม ซิสมีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงวันเวลาที่มันดูร่าเริง ไปไหนไปกัน เฮไหนเฮกัน ลุยไหนลุยกัน หรือเขาคิดถึงช่วงวันเวลาที่มีคุณอยู่ข้างๆนะคะ และตอนนี้เหมือนไม่มีคุณอยู่ข้างๆนะ คุณอาจจะเก็บตัว คุณอาจจะเงียบไป คุณอาจจะเทเข้าไป คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้อ เชอะสะบัดบ๊อบใส่นะฮะ <laughs> ซิสไม่มีบ๊อบ แต่ซิสก็สะบัดได้ อ่ะ แล้วก็เลยเหมือนกับว่า คุณเงียบไป คุณถอยไป เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมันขาดอะไรไปนะคะ กับความสุข กับสีสัน กับความเหมือนกับ buddy นะคะ ที่อยากจะได้คุยได้เล่นได้ปรึกษากัน หายไปไหนอาการนั้นนะคะ นี่คือความคิดถึงที่อยู่ในใจเขาเหมือนกันนะ เขารอคุณอยู่นะคะ เขารอคุณอยู่ แต่เขาจะไม่ทำอะไรมากไปกว่าการ นั่งรอแล้วก็อยู่เงียบๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร แล้วก็เหมือนกับเป็นอะไรที่จะไปทางไหนก็ยังงงๆอยู่นะคะว่า เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมันเลเวลไหนระหว่างคุณกับเขา และเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกับว่ายังไม่ตัดสินใจนะคะ บางใครบางคนในในกลุ่มนี้นะซิสมีความรู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อนะคะ อืม มีความหวังได้อยู่นะในความสัมพันธ์นี้ซิสเห็น The Devil The Star และก็ Judgment ถ้าใครในนี้มีแฟนอยู่แล้วนะ ซิสมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือ มีคู่อยู่แล้วแล้วเหมือนคุณก็รู้แล้วคุณก็ เพิ่งรู้หรือคุณก็ นอยเสียใจนะคะถามว่า เขาคิดถึงคุณอยู่ไหมในเวลานี้เขาก็รู้สึกว่าอย่างที่ซิสบอกไปเมื่อกี้นะเหมือนกับว่าขาดหายอะไรไปคุณเคยติดต่อมาหรือเคยคุยกันหรือเคยได้พบได้เจอกันแล้วคุณเงียบหายไปจากชีวิตเขาเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างขาดหายไปแล้วเขาก็คิดถึงอยู่นะคะ หรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีคู่มีแฟนนะบางคนที่มาดูตรงนี้แล้วคนที่คุณไปปิ๊งปังเข้าเนี่ยเขาก็เกิดรู้ ว่าคุณมีแฟนแล้วเขาก็เลยดูเงียบๆไปดูนิ่งๆไปเป็นไปได้นะคะทั้งสองฝั่ง เขาคิดถึงคุณไหม ซิสมีความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะไม่ไม่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่อง ที่หนักใจหรือลงลึกนะคะสองถ้วยออกมากลับหัวนะสิบไม้กลับหัวแล้วก็หนึ่งดาบเหมือนคนพยายามจะตัดใจนะคะซิสว่าเขาเองก็พยายามที่จะตัดใจหรือพยายามที่จะไม่คิดมากหรือพยายามที่จะไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปเพราะเขาเองก็รู้สึกว่า มันจะไปไหนได้มันจะไปไหนต่อได้มันจะเสียใจไปเปล่าๆไหมหรือดูเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งเธอก็มีแฟนแล้วเธอยังจะมาชอบฉันหรอมันก็ไม่น่าจะใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะ เขาไม่รู้นะซิสว่าเขาแค่ตังหงิดตังหงิดหรือรู้สึกว่ามี something wrong แต่ไม่ชัวร์ว่าคุณชอบเขาหรือสนใจในตัวเขาซึ่งพลังงานของคุณที่ออกมาตั้งแต่แรกก็พูดได้เลยว่า คุณอาจจะเหมือนกับว่าตัดใจตัวเองหรือแอบเจ็บเบาๆว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไงดีเนี่ยงงๆอยู่เหมือนกันแต่มันเหมือนชอบไปแล้วหรือสนใจไปแล้วนะคะ พลังงานตรงนี้ซิสมีความรู้สึกว่า ปล่อยสบายๆในลักษณะของการเป็นเพื่อนกัน หรือคนรู้จักกันมาระยะหนึ่ง นานพอสมควรเลยนะ มีระยะห่างที่มันแบบพอดีพอดี คุณกับเขาก็ถึงจะมีความสุขนะคะ และมันเป็นความผูกพันระหว่างคุณกับเขา เหมือนกับว่ามากกว่าเพื่อนเนี่ยยังไม่ใช่แฟนนะซิสมีความรู้สึกแบบนี้ คิดถึงไหม เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกผูกพันกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขา มันดูยากลำบากเนาะ มันดูแบบ ไม่ลงตัว มันดูไม่รู้ว่าจะไปต่อกันยังไง จีบก็จีบไม่ได้ มันคาราคาซัง เขาคิดถึงคุณไหม ซิสมีความรู้สึกว่า เขาก็พยายามจะตัดใจ ดูเหมือนถ้าคุณถอยห่างนะ เขาก็พยายามตัดใจ หรือถ้า คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันนิ่งๆอยู่ตอนนี้เนี่ย ตัวคุณเองก็เหมือนกำลังพยายามจะตัดใจ ซิสเห็นแบบนั้นนะ ทั้งคู่เลย เหมือนกับไปต่อไม่ได้ แล้วมันก็เลยเป็นอะไรแค่มีแต่อารมณ์ความรู้สึกที่คาดหวังที่ เอ้ย ไปต่อมันก็จะเจ็บเปล่าๆไหมวะ ก็เงียบๆหน่อยดีไหม หรือแบบถอยออกมาแบบอย่าไปซีเรียสจริงจัง ไม่งั้นทั้งคุณทั้งเขาอาจจะแบบ เป็นเพื่อนกันต่อลำบาก ข้ามสุดทางเพื่อนมันไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นเพื่อนกันต่อไปมันยังจะมีความสุขดี เหมือนกับ รักษาระยะที่มันกำลังพอดีเพื่อความสัมพันธ์ของเรามันจะได้ไม่ เครียดกันจนเกินไป ที่เห็นประมาณนั้นนะคะ จูนจิตจูนใจของใครคนนั้นเขาคิดถึงคุณไหม โอเค ซิสมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างนะ ถ้าคุณไม่ ถ้าคุณ healing ตัวเองเสร็จ หรือคุณเงียบๆกับตัวเองเสร็จนะ เหมือนกับถอยมาทำใจ ถอยมาลดความคาดหวังตัวเองลง หรือสถานการณ์มันอาจจะดู เอ่อ อึมครึม หรือตึงเครียดในช่วงนี้ ถอยออกมาให้มันเบาๆหน่อยนะคะ ทุกอย่างก็ยังจะเหมือนเดิม คุณก็ยังจะไปต่อกับเขาได้ในลักษณะที่คุณเป็นอยู่นะคะ ถ้าเป็นเพื่อนกันอยู่ก็เป็นเพื่อนกันที่ดีกันต่อไปได้ ความสัมพันธ์ไม่ได้จบลง ไม่ได้พัง ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ เนี่ยเหมือนกับจะคบกันในลักษณะที่ มี peaceful mind เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นเพื่อนทางใจที่ดี เป็นคนที่ให้ความรู้สึกดีๆต่อกัน เหมือนเธอกับฉันเราอยู่กันตรงนี้ แต่เราก็รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอต้องการ กำลังใจหรือคำแนะนำหรือความเป็นเพื่อนที่ดีหรือมิตรภาพดีๆ ฉันมีตรงนี้ให้เธอเสมอประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณทนไม่ไหว คุณทิ้งและโยนและ ปิดกั้นทุกอย่างและ มันก็ จะจบลงจะเงียบไปเขาเองก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำยังไงกับตรงนี้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าต่างฝ่ายต่างอยู่ในจุดที่ถูกต้องหรือคุณกับเขา เอ่อถอยกันมาหน่อยแล้วก็โอเคฉันสบายใจละฉันไม่คาดหวังกับเธอละและถอยกลับมาเป็นเพื่อนกับเขาเขาก็ยังอยู่จุดเดิมกับคุณนะคะซิเห็นแบบนั้นนะ จูนจิตจูนใจของใครคนนั้น ขอใบสรุป <laughs> I love you เขาก็รักคุณนะคะ ถ้าคุณถามหาความรักเขาก็รักคุณ และถ้าคุณอยากจะบอกรักเขาก็บอกเถอะค่ะ มันไม่ผิดหรอก เพียงแต่ว่าณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย อาจจะยัง คอมมิตกันไม่ได้ อาจจะยังคาดหวังสถานะกันไม่ได้ แต่รักแบบไม่มีสถานะมันก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์ในอีกรูปแบบหนึ่งที่พึงจะมีให้แก่กันและกันนะคะซิสฝากไว้อย่างนี้ โอ้ยอ่านแล้วเจ็บที่หัวใจเอง ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนจบนะคะ รักกันชอบกัน กด subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จัก Channel ซิส นะคะ และฝากไว้อีก Channel หนึ่งนะคะ คือ Soul Sista ไปติดตามกันนะคะ ท้ายคลิปนี้ ซิส มีลิงก์ไว้ให้คลิกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ ซิส ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย